ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 591 อวิชชาธนการ แปลว่าความมืดคืออวิชชา ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. ถึงแม้ว่าวันหนึ่งๆ ชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยกิเลสนานาประการ ถูกไฟคือกิเลสครอบงำ และลุกโพลงอยู่ในจิตใจตลอดเวลา ทั้งความติดข้องยินดีพอใจ ความโกรธขุ่นเคืองใจ ความไม่พอใจ และกิเลสตัวสำคัญคืออวิชชาความไม่รู้ ซึ่งเป็นปกติของผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ก็ตาม แต่สิ่งที่ควรมีเป็นอย่างยิ่งนั้นก็คือความมั่นคง จริงใจที่จะฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญาต่อไป การฟังพระธรรมบ่อยๆ เนืองๆ แล้วค่อยๆ เข้าใจขึ้น จึงเปรียบเสมือนค่อยๆ มีแสงสว่างส่องในที่มืด จนกว่าวิชชาคือปัญญาจะเกิดขึ้น สามารถกำจัดความมืดคืออวิชชาให้หมดสิ้นไปได้ ที่สำคัญที่สุดต้องเริ่มจากการฟัง การศึกษาพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ก้าวต่อไปอย่างไม่ประมาท โดยที่ไม่ขาดการฟังพระธรรมนั่นเอง เพื่อความเข้าใจธรรมะที่มีจริงในชีวิตประจำวัน ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. ขอเสนอคำว่า อวิชชาชนะทกาละ หมายถึงความมืดคืออวิชชา อ่านตามภาษาบาลีว่า อวิชชันทกาละ มาจากคำว่า อวิชชาคือความไม่รู้ กับคำว่า อันธกาละคือความมืด สนธิกันรวมกันเป็น อวิชชาชันทกาละ ความมืดคืออวิชชา แสดงให้เห็นเลยว่าอวิชชาคือความไม่รู้ ว่าโดยสภาพธรรมะแล้วคือโมหะเจตสิก เป็นอกุศลเจตสิกที่เกิดกับอกุศลจิตทุกประเภท และเป็นอกุศลเจตสิกที่เป็นต้นเหตุของอกุศลธรรมทั้งหลายด้วย เมื่ออวิชชาคือโมหะเกิดกับจิตขณะใด ย่อมปรุงแต่งให้จิตพร้อมกับเจตสิกที่เกิดร่วมกันในขณะนั้นเป็นไปกับความมืด เพราะไม่สามารถเข้าใจลักษณะของสิ่งที่มีจริงคือธรรมะ ที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงได้เลยในชีวิตประจำวัน เมื่ออกุศลจิตเกิดมากจึงเป็นผู้มากไปด้วยอวิชชา มืดเพราะอวิชชา เพราะแม้ว่าจะมีธรรมะเกิดขึ้นก็ไม่สามารถเข้าใจความจริงในขณะนั้นได้เลย และอวิชชานี้เองก็เป็นเหตุให้กระทำอกุศลกรรม ประพฤติทุจริตประการต่างๆมากมายที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์โทษภัยต่อไปในภายหน้า ข้อความในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบท แสดงความจริงไว้ว่าเมื่อสัตว์โลกถูกไฟมีราคะโทสะโมหะเป็นต้นแผดเผาอยู่ ยังจะมัวประมาทอยู่ทำไมเมื่อถูกความมืดคืออวิชชาปกคลุมแล้วก็ควรที่จะได้แสวงหาแสงสว่างคือปัญญาเพื่อกำจัดความมืดดังกล่าวนั้น ดังนี้ เมื่อโลกสันนิวาสอันไฟลุกโพลงอยู่เป็นนิจ พวกเธอยังจะล่าเริงบันเทิงอะไรกันหนอ เธอทั้งหลายถูกความมืดปกคลุมแล้วทำไมจึงไม่แสวงหาประทีปหรือปัญญาเล่า พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด 45 พรรษานั้น เป็นไปเพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษา และมีความเข้าใจไปตามลำดับอย่างแท้จริง แม้แต่ในเรื่องของธรรมะฝ่ายที่ไม่ดีซึ่งเป็นอกุศลธรรมนั้น พระองค์ก็ทรงแสดงไว้เป็นอันมากหลากหลายโดยนัยยะประการต่างๆเพื่อให้พุทธบริษัทได้เห็นโทษเห็นภัยของอกุศลในชีวิตประจำวัน ถ้าพระองค์ไม่ทรงแสดงไว้ก็ไม่สามารถที่จะเห็นอกุศลของตนเองและไม่สามารถที่จะขัดเกลาได้เลย การที่ปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกจะค่อยๆเจริญขึ้นในชีวิตประจำวันนั้นก็ต้องมาจากการอาศัยคำจริงแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง แต่ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงแสดงความจริงไว้อย่างนี้แต่ผู้ที่มีกิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตก็ไม่สามารถที่จะละอกุศลนั้นได้ถ้าปัญญายังไม่เจริญขึ้น จนสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง แล้วดับอกุศลได้เป็นขั้นๆตามลำดับ กิเลสทั้งหลายทั้งปวงเป็นสภาพธรรมะฝ่ายที่ไม่ดี ย่อมทำให้จิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทั้งโลภะคือความติดข้องต้องการโทสะคือความโกรธความขุ่นเคืองใจ อวิชชาคือความไม่รู้เหล่านี้เป็นต้น สำหรับปุถุชนผู้ที่ยังหนาแน่นไปด้วยกิเลสประการต่างๆมากมาย ในชีวิตประจำวันในภพนี้ชาตินี้ก็ยังไม่พ้นไปจากกิเลสเหล่านี้ เป็นผู้ถูกกิเลสกลุ่มลุมเกือบจะตลอดเวลา ซึ่งไม่เพียงแต่ในชาตินี้เท่านั้นที่มีกิเลสมาก โดยมีอวิชชาความไม่รู้เป็นหัวหน้าย้อนกลับไปในอดีตชาติอันยาวนานที่ผ่านมาก็มีกิเลสมากมีความไม่รู้มากเหมือนกันสะสมสืบต่อจนมาถึงปัจจุบันชาตินี้และยังจะต้องเป็นอย่างนี้อีกต่อไปทำให้ไม่รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ เป็นไปกับอกุศลประการต่างๆมากมาย ซึ่งจะเห็นได้ว่า กิเลสที่สะสมมามีมากเหลือเกินซึ่งก็เป็นธรรมะที่มีจริงที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น เมื่อกล่าวถึงความมืดแล้วไม่มีอะไรที่มืดยิ่งไปกว่าอวิชชาความไม่รู้ จะเห็นได้ว่าอวิชชานั้นได้แก่ ไม่รู้สภาพธรรมะที่มีจริงในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ไม่ใช่เรา สำหรับสิ่งที่มีจริงนั้นมีจริงๆในทุกขณะและในขณะนี้ตั้งแต่เกิดจนตายไม่พ้นจากธรรมะเลย ไม่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงแสดงโดยนัยยะของขันธ์ คือสภาพธรรมะที่เกิดแล้วดับทรงไว้ซึ่งความว่างเปล่า หรือโดยนัยยะของธาตุหรือธาตุ คือสภาพธรรมะที่ทรงไว้ซึ่งลักษณะของตน ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น หรือโดยนัยยะของอายตนะ หมายถึงสภาพธรรมะที่ประชุมกัน ในขณะที่จิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์ทีละขณะ เหล่านี้ก็ไม่พ้นไปจากสภาพธรรมะที่มีจริงในขณะนี้ ขณะนี้มีสภาพธรรมะเกิดขึ้นเป็นไป ไม่มีขณะไหนเลยที่ไม่ใช่สภาพธรรมะ ไม่ว่าจะได้เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายคิดนึก ขณะกุศลจิตเกิดขณะอกุศลจิตเกิดเหล่านี้เป็นต้นเป็นสภาพธรรมะทั้งนั้นที่มีจริง สภาพธรรมะจึงไม่ได้อยู่ในหนังสือแต่มีจริงในขณะนี้ หากไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้เข้าใจว่า อะไรคือธรรมะ ธรรมะอยู่ในขณะไหน ขณะนี้เป็นธรรมะหรือไม่ ก็จะไม่เข้าใจความจริงของสิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริงได้เลย เมื่อไม่เข้าใจความจริงย่อมเป็นผู้ไม่ฉลาดในธรรมะ กล่าวคือไม่รู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะ จึงหลงยึดถือสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่กำลังปรากฏว่าเป็นเรา เป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นตัวตนหรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เมื่อถูกอวิชชาความไม่รู้ครอบงำ ก็เป็นผู้ถูกปกคลุมด้วยกองแห่งความมืดคืออวิชชา ย่อมทำให้ไม่เห็นความจริง แม้สภาพธรรมะกำลังปรากฏในขณะนี้ ก็ไม่รู้ จึงเป็นเหตุให้เกิดอกุศลอีกมากมาย ทำให้ยังต้องเกิดอีกร่ำไป และจะต้องประสบกับความทุกข์ทั้งทางกายและใจอีกมากมาย อันเนื่องมาจากการเกิด อกุศลจิตทุกขณะทุกประเภทเกิดเพราะอวิชชา ความไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล ไม่รู้ว่าอะไรเป็นผลที่มาจากเหตุ ไม่รู้โดยประการทั้งปวง ความเป็นจริงของอวิชชาไม่เปลี่ยนแปลงลักษณะเป็นอย่างอื่น เกิดขึ้นเมื่อใดย่อมทำกิจหน้าที่ไม่รู้ความจริงนั้น ที่สัตว์โลกทั้งหลายยังท่องเที่ยววนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ ก็เพราะยังมีอวิชชาอยู่นั่นเอง ถ้าเป็นผู้ที่สามารถดับอวิชชาได้หมดสิ้นถึงความเป็นพระอรหันต์ ก็จะไม่มีการเกิดอีกในสังสารวัฏ เป็นผู้สิ้นทุกข์โดยประการทั้งปวง ในชีวิตประจำวันอกุศลจิตเกิดมาก ทุกขณะจิตเป็นอกุศล ก็ไม่ปราศจากอวิชชา ซึ่งถ้าไม่มีโอกาสได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ก็จะไม่เข้าใจเลยว่าตนเองมากไปด้วยอวิชชา ดังนั้นหนทางที่จะค่อยๆขัดเกลา ละคลายความมืด คืออวิชชาหรือความไม่รู้ได้นั้น ก็ด้วยการอบรมเจริญปัญญาเท่านั้น ซึ่งจะขาดการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม เป็นปกติในชีวิตประจำวันไม่ได้เลยทีเดียว เมื่อเห็นคุณค่าของแต่ละคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไม่ละเลยโอกาสที่จะฟังที่จะศึกษาต่อไป เพราะทุกครั้งที่ได้ฟังก็ได้เริ่มสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูก ขัดเกลาความละคายความมืดคืออวิชชาไปทีละเล็กทีละน้อย จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อวิชชันทกาละ แปลว่า ความมืดคืออวิชชา ความไม่รู้ ชมรมบ้านธรรมะ มสภ.สมาชิกเลขที่ 867 วันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคม 2566